ทหารกลุ่มต่อต้านยังคงปะทะกับทหารเมียนมาพื้นที่ชายแดนด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนอย่างต่อเนื่องค่ะก็ทำให้ชาวเมียนมายังคงหนีภัยสงครามข้ามมายังฝั่งไทยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทั้ง 4 จุดนะคะคือที่บ้านเสาหินหมู่ที่ 1 ตำบลเสาหินอำเภอแม่เสรียงพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวบ้านพระเขหมู่ที่ 3 ตำบลแม่กิอำเภอขุนยวมพื้นที่บ้านอุ่นหมู่ที่ 4 ตำบลแม่คงอำเภอแม่เสรียง จำนวน 206 คนและที่บ้านจอปราคีหมู่ที่ 9 ตำบลแม่คงอำเภอแม่เสรียงรวมทั้งหมดขณะนี้นะคะจำนวน 4,798 คนค่ะ ขณะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยก็ได้นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่ได้รับบริจาคจากประชาชนไปแจกจ่ายให้กับผู้หนีภัยสงครามอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดสำนักงานกิ่งกาชาดอำเภอแม่เสรียงและสำนักงานกิ่งกาชาดอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้เปิดจุดรับสิ่งของบริจาคบริเวณที่ว่าการอำเภอทั้งสองแห่งทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการเนื่องจากยังขาดแคลนอีกจำนวนมาก ขณะที่ศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลความปลอดภัยทั้งการจัดทำที่พักห้องสุขาและหลุมขยะเพื่อป้องกันเชื้อโรคระบาดในพื้นที่ทั้งยังจัดชุดรักษาความปลอดภัยป้องกันเหตุรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยค่ะ